บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงพระพุทธคุณ บท ที่สอง สัมมาสัมพุทโธ นำ สติปัฏฐาน เพื่อให้สำเร็จเป็นพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธคุณบทนี้ เป็นพระพุทธคุณบทใหญ่ คู่กับ บทว่าอรหังหรืออรหัง และ มักจะเรียกควบกัน อยู่เสมอ ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันตะก็มาจากอรหัง คำว่าอรหังนี้ ก็มีความเป็นอย่างเดียวกัน กับอรหันตะหรืออรหันต์ แต่ว่า ในทางพูด เรียก สำหรับพระพุทธเจ้า ก็ใช้ว่าอรหัง ถ้าเป็น พระสาวก ก็ใช้ว่าอรหันตะหรืออรหันต์เพื่อให้ต่างกัน แม้ในบทสวดภาษาบาลี แห่งพระพุทธคุณทั้งสองนี้ เราทั้งหลายก็สวดว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธ แต่ว่าในเวลาพูดเป็นภาษาไทย ก็ไม่พูดกันว่า พระอรหังสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่มักพูดกันว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะใช้พูดกันอย่างนี้รู้สึกว่า เต็มปากเต็มคำ และถนัด จึงนิยมพูด ในภาษาไทยกันว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าภาษาบาลีของท่านนั้น อรหังสำหรับพระพุทธเจ้าอรหันตะหรืออรหันต์สำหรับพระสาวก แต่อรรถะคือเนื้อความก็เป็นอย่างเดียวกัน จึงควรที่จะเข้าใจความหมาย ของพระพุทธคุณบทนี้ ซึ่งประกอบด้วย คำว่าสัมมา สัง และพุทธะ สัมมานั้น แปลว่าโดยชอบ สัง แปลว่าสามัง คือเอง บุทธะก็ตรัสรู้ รวมกัน เป็นสัมมาสัมพุทธะ ที่แปลว่า ผู้ตรัสรู้ โดยชอบ และเอง หรือ แปลว่า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ก็ได้ คำว่าโดยชอบนี้ มีความหมาย ถึงว่า ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นความตรัสรู้โดยชอบ คือถูกต้อง และมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นความตรัสรู้โดยชอบ ที่ มี พยาน หรือ ผู้รับรอง ในความตรัสรู้นั้น ว่าเป็นความตรัสรู้โดยชอบหรือถูกต้อง ความหมายประการแรก ว่าโดยชอบหรือถูกต้อง ก็หมายถึงว่า ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น เป็นความถูกต้อง ที่ อาจยกเอา สัมมัตตะคือความ เป็น สิ่งถูกต้อง หรือความเป็นสิ่งชอบ ซึ่ง ได้ตรัสแสดงไว้สิบประการ คือมรรคมีองค์แปด อันได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ทั้งสองนี้ รวมเข้าเป็นปัญญา สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สามนี้รวมเข้าเป็นศีล สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งใจชอบ สามนี้รวมเข้าเป็นสมาธิ หรือจิตสิกขา จึงรวมเข้าเป็นศีลหรือศีลสิกขา จึงรวมเข้าเป็นปัญญาหรือปัญญาสิกขา รวมเข้าเป็นศีล หรือศีลสิกขา รวมเข้าเป็นสมาธิหรือจิตสิกขา นี้เป็นแปด กับอีกสอง คือสัมมาญาณสัมมาญาณะความหยั่งรู้ชอบ สัมมา วิมุตติ ความพ้นชอบ สัมมาญาณะความหยั่งรู้ชอบนั้น ก็อาจยก ญาณสามขึ้นแสดงได้ สัมมาญาณะความหยั่งรู้ชอบนั้น ก็อาจยก ญาณสามขึ้นแสดงได้ คือญาณ ความหยั่งรู้ที่ระลึก ขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในกาลก่อน คือระลึกชาติได้ ญาณที่หยั่งรู้ ความจุติคือความเคลื่อน อุปบัติคือความเข้าถึงภพชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย และญาณคือความหยั่งรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะ กิเลสที่ดองจิตสันดาน สัมมาวิมุตติหรือวิมุตติความหลุดพ้นชอบ ก็คือความหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงสิ้นเชิง รวมเป็น สัมมัตตะ คือความ เป็นสิ่งชอบหรือถูกต้อง พระพุทธเจ้า ตรัสรู้โดยชอบ ก็โดย เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเป็นต้น เหล่านี้ ส่วนอีกความหมายหนึ่ง ที่กล่าวว่า ความตรัสรู้ชอบของพระองค์นั้น มีพยานคือคือหรือผู้รับรอง ก็ได้แก่ หมู่แห่งสาวก คือผู้ฟัง ซึ่งเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ก็เป็นพยานในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นผู้รับรองในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่า พระองค์ได้ตรัสรู้โดยชอบจริง คือถูกต้อง ความตรัสรู้ของพระองค์ มิใช่เป็นของเทียมหรือไม่จริง แต่เป็นความตรัสรู้จริง คือถูกต้องจริง ชอบหรือถูกต้องนั้น ก็ คือชอบหรือถูกต้องต่อความจริง ทุกประการ ที่เรียกว่า บริสุทธิ์ คือ หมดจด จากความผิดพลาด ไม่มีความผิดพลาด แม้แต่น้อย บริบูรณ์ ก็คือเต็มที่ ไม่มีบกพร่อง แม้แต่น้อย สัจจะที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น บริสุทธิ์ คือหมดจด ถูกต้อง ทั้งหมด บริบูรณ์คือเต็มที่ทั้งหมด ไม่มีบกพร่อง หรือจะเรียกว่าไม่มีขาดไม่มีเกิน บริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มที่ ดังนี้คือ ความเป็นสิ่งที่ชอบ ซึ่ง หมู่แห่งสาวกผู้ฟังคือศิษย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ตรัสรู้ตามพระองค์ ก็ได้รับรองได้เป็นพยาน ดังที่ ได้ ปรากฏ ในความรู้ ของหมู่แห่งสาวกของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ตรัสรู้ตามพระองค์ว่า อโหบุทโธ โอหนอพระพุทธเจ้า อโหธัมโมโอหนอพระธรรมอโหสังโฆโอหนอพระสงฆ์ คือพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆพระธรรมก็เป็นพระธรรมจริงๆพระสงฆ์ก็เป็นพระสงฆ์จริงๆเพราะฉะนั้น คำว่าสัมมาสัมพุทโธ ที่ แปลว่า ผู้ตรัสรู้โดยชอบและเอง จึงมีความหมาย ถึงพระพุทธเจ้า ซึ่ง ได้ประกาศ พระพุทธศาสนา มีหมู่แห่งสาวก ได้ตรัสรู้ตาม ได้ตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นในโลก และได้เรียกพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ตรัสรู้เอง แต่มิได้ ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นในโลก ว่าพระปัจเจกพุทธะ คือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ จำเพาะพระองค์เอง ส่วนพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เองแล้ว ยังสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ตาม ตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นในโลก ก็เรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ ดังที่ได้ ดังที่ได้มีแสดงพระพุทธะไว้สาม คือพระสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เองโดยชอบ ซึ่งสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ตาม พระปัจเจกพุทธะพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้จำเพาะพระองค์ ผู้เดียว และ พระสาวกพุทธะหรือพระอนุพุทธะคือพระพุทธพระพุทธะคือพระผู้ตรัสรู้ตาม ได้แก่หมู่แห่งพระสาวก ซึ่งได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ก็เป็นพุทธะ จำพวกที่สามอันเรียกว่าอนุพระอนุพุทธะ เพราะฉะนั้น จึงเห็นว่าคำว่าสัมมานี้ มีความหมายถึงว่า ได้มีผู้อื่นรับรองเป็นพยาน ก็โดยที่ พระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้โดยชอบเอง ได้ทรงสั่งสอนให้ผู้อื่นตรัสรู้ตามได้ ก็คือพระสงฆ์สาวกผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกนี้เองก็เป็นพยานรับรองความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ได้เห็นพระพุทธเจ้า ดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้แปลความว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ดังนี้ คำว่าสัง แปลว่าสามะคือเอง ก็มีความหมายว่า ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั้น ผุดขึ้นเอง แก่พระองค์ ดังที่ ได้มี แสดงไว้ในปฐมเทศนาที่ตรัสไว้เอง ว่า จักขุคือดวงตา ญาณคือความหยั่งรู้ ปัญญา คือความรู้ทั่วถึง วิชาคือความรู้ แจ่มแจ้ง อาโลกะคือความสว่าง บังเกิดผุดขึ้น ในธรรมะทั้งหลาย ที่ที่ไม่ได้ เคยทรงสดับฟังมาก่อน พระพุทธภาษิตที่ตรัสแสดงไว้นี้ แสดงว่า ความตรัสรู้ของพระองค์นั้น ผุดขึ้นเอง พระองค์จึงเป็นผู้ตรัสรู้เอง และ ในปฐมเทศนานั้นเอง ก็ได้ตรัสแสดง ก็ได้ตรัสแสดงถึงความตรัสรู้ของพระองค์ ว่าพระองค์ได้ตรัสรู้อะไร ซึ่ง มีความ โดยย่อว่า จักขุคือดวงตา อันหมายถึงดวงตาใจ ญาณังคือความหยั่งรู้ ปัญญาคือความรู้ทั่วถึง วิชาคือความรู้แจ่มแจ้ง อาโลกะคือความสว่าง ได้บังเกิดผุดขึ้น ในธรรมะทั้งหลาย ก็คือในสัจจะคือความจริงทั้งหลาย ที่พระองค์มิได้เคยทรงสดับมาก่อน ว่า นี้ทุกข์ ทุกข์นี้ พึงกำหนดรู้ ทุกข์นี้ทรงกำหนดรู้แล้ว นี้ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้ พึงละเสีย ทุกขสมุทัยคือเหตุเกิดทุกข์นี้ ทรงละได้แล้ว นี้ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ทุกขนิโรธความดับทุกข์นี้ ควรกระทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธคือความดับทุกข์นี้ ทรงกระทำให้แจ้งแล้ว นี่ มรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี้ พึงทำให้มีให้เป็นขึ้น มรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี้ ได้ทรงทำให้มีให้เป็นขึ้นแล้ว ดังนี้ เพราะฉะนั้น ในปฐมเทศนานี้ เอง เป็นเทศนาที่ได้ตรัสแสดงถึงความตรัสรู้ของพระองค์ และก็ได้ตรัสแสดงชี้แจงไว้อย่างชัดเจน ว่าจักขุคือดวงตา อันหมายถึงดวงตา ใจ ที่บังเกิดผุดขึ้นในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่ได้เคยทรงสดับมาก่อนนั้น ก็คือในอริยสัจทั้งสี่ อันได้แก่ทุกข์ ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขความดับทุกข์ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาหรือมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ และก็ได้ตรัสแสดงไว้เองว่า ความตรัสรู้ของพระองค์ ที่ ตรัสใช้คำว่าจักขุดวงตาเห็นธรรม ญาณคือความหยั่งรู้ ปัญญาคือความรู้ทั่วถึงวิชาคือความรู้แจ่มแจ้ง และอาโลกะคือความสว่าง ก็รวมเข้าในคำว่าญาณคือความหยั่งรู้ ญาณคือความหยั่งรู้คือความตรัสรู้ของพระองค์นี้ ตามที่ตรัสแสดงไว้นั้น จึงมีวนรอบสาม และมีอาการสิบสอง ในอริยสัจทั้งสี่ โดยที่เป็นความตรัสรู้ ที่เป็นไป คือวนไปในอริยสัจทั้งสี่นั้นสามรอบ โดยเป็นสัจจญาณ ความหยั่งรู้ ในสัจจะคือความจริงรอบหนึ่ง ว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ นี้ทุกขนิโรธความดับทุกข์ นี้นิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความตรัสรู้ ที่วนไปในอริยสัจทั้งสี่ โดยสัจจะคือความจริง วันนี้เป็นอย่างนี้ นั่น เรียกว่าสัจจญาณ เป็นรอบที่หนึ่ง รอบที่สองก็คือญาณคือความหยั่งรู้ที่วนไปหรือเป็นไปในอริยสัจทั้งสี่ โดยเป็นกิจญาณ คือความหยั่งรู้ในกิจคือหน้าที่ซึ่งพึงปฏิบัติ ว่าทุกข์พึงกำหนดรู้ ทุกขสมุทัย พึงละเสีย ทุกขนิโรธพึงกระทำให้แจ้ง มรรค คือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์พึงอบรมทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น เป็นกิจคือหน้าที่ซึ่งพึงปฏิบัติในอริยสัจทั้งสี่ ดังนี้ เป็นรอบที่สอง ญาณคือความหยั่งรู้ที่วนไป เป็นไปในอริยสัจทั้งสี่รอบที่สาม ก็โดยเป็นกัตญาณ คือเป็นความหยั่งรู้ว่า กิจซึ่งพึงปฏิบัติในอริยสัจทั้งสี่นั้น ได้ทรงกระทำแล้ว ได้ทรงปฏิบัติเสร็จแล้ว ว่า ทุกข์ นั้นได้ทรง กำหนดรู้แล้ว ทุกขสมุทัย ทรงละได้แล้ว ทุกขนิโรธทรงกระทำให้แจ้งแล้ว มรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทรงปฏิบัติทำให้มีให้เป็นขึ้นเสร็จแล้ว ดังนี้ เป็นอันว่าได้ทำกิจเสร็จ ในอริยสัจทั้งสี่เป็นรอบที่สาม เพราะฉะนั้น พระญาณคือความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสแสดงว่า วนไปสามรอบ หรือมีสามรอบ ในอริยสัจทั้งสี่ และ สาม คูณสี่ก็เป็นสิบสอง จึงตรัสว่า มีอาการสิบสอง ดังนี้ ฉะนั้น ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงเป็นความตรัสรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ ซึ่งเวียนไปสามรอบ และมีอาการสิบสอง แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่า ความหยั่งรู้นั้นบังเกิดขึ้นในขณะต่างกัน จึงมีญาณคือความหยั่งรู้ บังเกิดขึ้นหลายขณะ ต่างๆกัน แต่หมายความว่า ญาณคือความหยั่งรู้นั้น เป็นอันเดียว เป็นขณะเดียว แต่ว่าเป็นความรู้ ที่ เวียนไปในอริยสัจทั้งสี่ สามรอบและมีอาการสิบสองดังกล่าวนั้น ในข้อนี้ อาจจะเทียบง่ายๆ เหมือนอย่าง การดูนาฬิกา จะรู้เวลา ก็ต้องมองเห็นหน้าปัดของนาฬิกา เห็นตัวเลขที่บอก ชั่วโมง บอกนาที เห็นเข็มสั้นเข็มยาวที่บอกชั่วโมงบอกนาที ต้องเห็นพร้อมกันในขณะเดียวกัน คือเห็นหน้าปัดทั้งหมด ในขณะเดียวกัน จึงจะรู้เวลาได้ เพราะฉะนั้น การเห็นของลูกตา ซึ่งหน้าปัดของนาฬิกาทั้งหมดนั้น ซึ่งเห็นคราวเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่เห็นนั้น มีหลายอย่างรวมกันอยู่ ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็จะพึงเทียบได้ ดังนั้น ในความตรัสรู้ของพระองค์นั้น ทรงรู้ทรงเห็นคราวเดียว แต่ได้รวมทั้งหมด ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ โดยมีวนรอบสามมีอาการสิบสอง รวมกันเป็นคราวเดียว เพราะฉะนั้นจึงเป็นความตรัสรู้ เองโดยชอบ เหมือนอย่างการที่มองดูหน้าปัดนาฬิกา มองเห็นทั้งหมดในหน้าปัดนั้นคราวเดียว ตัวเลขทั้งหมดเข็มสั้นเข็มยาวทั้งหมด จึงจะบอกเวลาได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นอย่างไร ได้ตรัสรู้อะไร ตรัสรู้อย่างไร ได้ทรงแสดงไว้โดยแจ่มแจ้ง ในปฐมเทศนาของพระองค์ เพราะฉะนั้น พระองค์จึงทรงเป็น สัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ และเมื่อได้ มีพระมหากรุณาเสด็จไปทรงแสดงธรรมะสั่งสอน ได้มีหมู่แห่งสาวกได้ตรัสรู้ตามพระองค์ พระองค์ก็ได้ทรงมาสัมพุทโธเต็มที่ ในความรู้ความรับรอง ของผู้อื่น ซึ่งได้ตรัสรู้ตามพระองค์ และ ได้ความรู้ความรับรองพระองค์ว่า ได้ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะแท้จริง เพราะฉะนั้นพระพุทธคุณบทนี้จึงมีความที่สำคัญ ซึ่งเมื่อ ได้ตั้งใจ ศึกษากำหนดให้มีความรู้ความเข้าใจแล้ว จะได้รู้จักพระพุทธศาสนา อย่างถูกต้อง ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป